แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่601คืนนี้แต่งงาน ส่วนนกแก้วที่บินหนีไปนกที่ตนรู้สึกชิงชังตัวนี้บินหนีไปแล้วก็ปล่อยไป นางอยากจะให้นกแก้วตัวนี้บินออกไปแล้วหาอาหารไม่ได้ หนาวตายอยู่ท่ามกลางพื้นหิมะด้วยเหตุเช่นนี้กู้จึงหยวนก็จะเป็นของนาง ก่อนหน้านี้คืออย่าเบื่อไม่ได้รู้สึกว่าความต้องการครอบครองในใจของตนเองจะแรงกล้าเช่นนี้ แต่หลังจากที่ได้เห็นเจ้านกแก้วตัวนั้นแล้วนางก็ค้นพบว่านางอยากครอบครองเขาแทบบ้าถึงกับรู้สึก ว่าไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามเข้าใกล้กู้จึงหยวนทั้งนั้นห้ามใกล้ชิดจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตามนางล้วนรู้สึกแบบเดียวกันหมด จอยาเก๋อจุงจิ้งหยวนเดินไปตามพื้นหิมะจนกลับมาถึงกระโจมนางพูดออกมา พวกเราแต่งงานกันเถิดแต่งกันเร็วหน่อยไม่จำเป็นต้องรอหลังจากนี้ท่านดูสิว่าเทียนพวกนี้ท่านชอบหรือไม่ ข้าคิดถึงท่านจึงนำมาให้เทียนสีขาวพวกนั้นคนต้าขึ้นอย่างพวกท่านรู้สึกว่าไม่เป็นมงคลใช้เซ่นไหว้คนตาย พวกเราไม่ถือสาข้าจึงให้คนอื่นไปหมดแล้วข้าสามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุดของตนเองให้กับท่านได้ทุกอย่างท่านพี่กู้พวกเราแต่งงาน กันเถิด ไม่ได้ กู้จึงหยวนสลัดตนเองหลุดจากนาง จ้องจื้ออย่าเกิดที่เริ่มคลุ้มคลั่งเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งใดคือความรักสิ่งใดคือความหลง ท่านคิดจะใช้หลักการใดมาทำให้ข้าไขว้เขวอีกเล่าข้าไม่อยากฟังถึงอย่างไรก็ขอเพียงท่านแต่งงาน กับข้าก็พอข้าจะไปบอกกับท่านพ่อเดี๋ยวนี้เลยว่าคืนนี้เราจะแต่งงานกันเจ้าอย่าเก๋อวิ่งออกไปด้วยความ ลนลาน นางไม่อยากฟังคำปฏิเสธอีกต่อไปแล้ว วิ่งไปถึงกระโจมของหัวหน้าเผ่าในพริบตาเดียวหลังจากที่ร้องขอความต้องการของตนเองแล้วก็ถูกไล่ ออกมา กำหนดวันเวลาไปเรียบร้อยแล้วจะมาเปลี่ยนตามอำเภอใจได้เช่นไรนี่เป็นการไม่เคารพต่อสัตว์เทพ ชนเผ่าที่เคยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองในแถบภาคตะวันตกเฉียงเหนือละแวกนี้ก็ถูกทำลายไปแล้ว ถูกแม่ทัพเทพสังหารแห่งต้าถิ่นไล่ฆ่าจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไป พวกเขาชนเผ่าอีชานยังเหลือรอดมาได้อย่างสมบูรณ์ก็เพราะ ว่าพวกเขาค่อนข้างศรัทธาในสัตว์เทพ หากเปลี่ยนแปลงเวลาสัตว์เทพไม่เมตตาชนเผ่าอีซานอีก เช่นนั้นต่อไปจะทำเช่นไรได้อีกจอยาเกลือยืนอยู่นอกกระโจมเป็นครั้งแรกที่ถูกโยนออกมาอย่างไร้เยื่อใยเช่นนี้ นางโกรธจนกัดฟันกรอดสิ่งที่อยากได้ เหตุใดถึงได้ยากเย็นเช่นนี้เสมอ เหตุใดเหตุใดกัน ในหัวของหัวหน้าเผ่าจะต้องมีแต่ขี่ม้าแน่เรื่องเล็กเท่านี้สัตว์เทพจะมาสนใจได้อย่างไรกัน จอยาเกะบ่นอุบเบาๆลุกขึ้นยืนกำลังจะไปหากู้จึงหยวน ยามที่คิดถึงเขาไม่ได้เห็นหน้าเพียงชั่วพริบตาเดียวก็รู้สึกแย่ เกินทนแล้ว ทว่าเวลานี้จู่ๆก็มีคนขี่ม้าผ่านไปด้วยความเร็วสูง บนใบหน้าเขาแฝงไว้ด้วยความกระวนกระวายจือหยาเกลือพลันใจเต้นตึกตัก รู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมากระทันหันจึงไม่ได้มุ่งหน้าไปทางกระโจมของกู้จึงหยวนต่อ แต่กลับไปยังกระโจมบัญชาการของหัวหน้าเผ่าอีกครั้ง หัวหน้าเผ่านี้เป็นความจริงคนมากมายล้อมชนเผ่าพวกเราเอาไว้แล้วล้วนแต่เป็นคนของต้าอิน ทั้งหมดเลยต้องเป็นเจ้าคนต้าขึ้นนั่นที่นำพาความเดือดร้อนมาสู่พวกเราเป็นแน่หัวหน้าพวกเราควรทำเช่นไรกันดี เจ้าแน่ใจนะว่าเป็นคนจากทางการของต้าลิ้นทั้งหมดเวลานี้บนใบหน้าพ่อของจือยาเบื่อหรือ หัวหน้าชนเผ่าเผยให้เห็นถึงความลนลาน เขาศรัทธาในสัตว์เทพยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งศรัทธา เวลานี้แทบจะคุกเข่าลงไปร้องขอทางออกจากสัตว์ เทพเสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่ประสบการณ์จากการเป็นหัวหน้าเผ่าหลายปีมานี้ บอกเขาว่าแม้จะฆ่าคนทั้งเผ่ามาสังเวยแล้วร้องขอสัตว์เทพให้ช่วย ก็ใช่ว่าจะช่วยจริงๆสัตว์เทพไม่เคยช่วยคนไร้ความสามารถ เขาหยิบอาวุธตนเองแล้วขี่ม้าออกมานอกชนเผ่า เห็นเหล่าทหารนักรบรายล้อมอยู่ด้านนอกมือที่จูงบังเหียนอยู่ก็สั่นเทาเบาๆคนมากมายเช่นนี้ลองคำนวณดูหากหนึ่งคนถมน้ำลายหนึ่งครั้ง ชนเผ่าอีชานของพวกเขาคงไม่ต่างอะไรไปจากอุทกภัยครั้งใหญ่ ภัยพิบัติครั้งนี้จะผ่านไปเช่นไรครานี้ควรจะทำเช่นไรดี เขาอยากไปขอความช่วยเหลือบุรุษทูตสวรรค์ที่เคยอวยพรให้กับเขาแต่หลังจากที่คนผู้นั้นจากไปแล้ว ก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย ทิ้งไว้เพียงยาวิเศษไว้ให้กับชนเผ่าหลังจากที่เขากินเข้าไปแล้ว ร่างกายก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งยังได้กู้จึงหยวนบุรุษหน้าตาดีมาอีกคน เขาไม่เข้าใจความหมายของทูตสวรรค์แต่ทูตสวรรค์ตนนี้มีวิธีการที่สามารถ ซ่อนชนเผ่าเอาไว้ได้วิธีการนี้ทำให้เขาศรัทธานับถือ ดังนั้นจึงทำตามที่ทูตสวรรค์สั่ง ยามนี้ควรจะทำเช่นไรต่อ ต้องทำเช่นไรกันดี เห็นรองหัวหน้าที่ควบม้าอยู่ข้างกายตนเองจึงเอ่ยถาม น้องรอง เจ้าว่านี่มันเกิดเรื่องอันใดขึ้นควรทำเช่นไรต่อให้ต้องสู้จนเกิดเหตุนองเลือดพวกเราก็เอาชนะไม่ได้ รองหัวหน้าเผ่าแค่นหัวเราะเบาๆหันไปมองหัวหน้าเผ่าที่ช่างคุยโวโอ้อวดคนนี้ความรู้สึกไม่พอใจเปี่ยมล้นอยู่ภายในทั้งๆที่ก่อนหน้าก็ คุยกันไว้ชัดเจนแล้วว่าจ๋อยาเก๋อจะแต่งงานกับเสี่ยซานหลิงผู้เป็นบุตรชายของเขา ตอนนี้กลับมีไอ้ไก่อ่อนจากที่ใดก็ไม่รู้เพิ่มเข้ามา ความคิดพลันเปลี่ยนไปทันควัน บนโลกใบนี้มีเรื่องดีเช่นนั้นที่ใดกัน ตอนนี้เจออันตรายแล้วยังจะให้เขาช่วยคิดหาหนทางหากทางออกมันคิดออกมาได้ง่ายเพียงนั้น เขา จะยังเป็นเพียงรองหัวหน้าเผ่ายูรูหอหรอกหรือยอมแพ้เถิดพี่ใหญ่ข้าเคยเห็นต้าชิ้นรบกับเผ่าขุยซานหลาง เมื่อ สงครามจบลงเผ่าขุยซานหลางแม้แต่เด็กน้อยตาดำๆก็ไม่เหลือรอดมาสักคนพื้นกลายเป็นสีแดงสด แม้แต่ศพที่สภาพสมบูรณ์สักศพก็ไม่มีเลยทหารต้าชิ้นนั้นโหดร้ายทารุณที่สุด คำพูดของรองหัวหน้าเผ่าหนักแน่นจริงจังเป็นอย่างยิ่ง หากยอมแพ้แล้วส่งวัวส่งแพะของชนเผ่าไปให้ไม่แน่ว่าอาจจะพอมีเด็กน้อยหลายชีวิตรอดไปได้ หาก ไม่ทำอันใดเลยสักอย่างยืนหยัดที่จะต่อต้านด้วยความกล้าหาญ เช่นนั้นก็จะไม่เหลือผู้ใดเลยสักคน ถูกทำลายล้างไปแล้วเดาว่าคงไม่มีผู้ใดรับรู้แล้วก็ไม่มีผู้ใดอาจรู้ได้ด้วยทหารต้าขึ้นคงไม่เห็นชีวิตคนชนเผ่าเพียงพันกว่าคนอยู่ในสายตา ยิ่งไม่มีทางบันทึกชื่อของชนเผ่านี้ลงบนประวัติศาสตร์แน่นอน พวกเขาชนเผ่าอีสานได้มีตัวตนอยู่เพียงช่วงเวลาสั้นๆสุดท้ายก็ไม่หลงเหลืออยู่อีกเช่นนี้ผู้ใดจะไปยอมท่านพ่อยังไม่รู้เลยว่าพวกเขามาที่นี่ได้อย่างไร แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามาที่นี่เพราะเหตุใดกันแน่หากต้องการฆ่าล้างบางพวกเราชนเผ่าเล็กๆบนทุ่งหญ้าเช่นนั้นก็ต้องบุกเข้ามาแต่แรก ถือโอกาสตอนพวกเราไม่ได้เตรียมพร้อมเสียบดาบที่แหลมคมเข้ามากลางอกของพวกเรา เช่นนี้ถึงจะเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดแต่ตอนนี้พวกเขากลับไม่ได้ทำเช่นนั้นจะต้องมีวิธีอื่นเป็นแน่ จอยาเจอตามออกมาได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคน มองไปทางชุดเกราะสีเงินบนหิมะสีขาวโพลนคนทางนั้นสวมชุดเกราะที่ดูเยือกเย็น ท่าทางแข็งแรงดุดันเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณดูแล้วไม่ใช่สิ่งที่ชนเผ่าอีชาน เผ่าเดียวจะต่อกรด้วยได้ ทหารต้าลิ้นมีจิตวิญญาณแข็งแกร่งเช่นนี้มีหน้าละแม้จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดของตนเองให้กับกู้จึงหยวน คน ผู้นั้นก็ยังคงมีท่าทีอาลัยอาวรณ์ต่อต้าลิ้นถึงเพียงนี้ ถึงจะไม่มีความทรงจำอยู่แล้วก็ยังคงเป็นเช่นนี้ จอยาเบื่อเกิดความรู้สึกโกรธเคืองอยู่ในใจถึงกับขนาดที่สงสัยว่าคนเหล่านี้มาเพื่อตามหากู้จึงหยวน จอยาเก๋อโตแล้วรู้จักพูดจาคำพูดคามจาก็มีเหตุผลพวกเราชนเผ่าอีสานชนเผ่าเล็กๆไม่มีแผนการ ดีๆอะไรหรอกพูดตามตรงอย่างไม่กลัวคนหัวเราะเยาะของที่ดีที่สุดของพวกเรา ในสายตาพวกเขาก็มีค่าเพียงน้อยนิดเท่านั้นแหละนอกจากจอยาเก๋อจะไปกับเจ้าไก่อ่อนนั่น คำพูดของรองหัวหน้าเผ่าเจ้าเจ็บจอยาเก๋อได้ยินก็น่าเสียไปทันทีมีทั้งปัญหาภายในและศึกจากภายนอก เช่นนี้จะทำอย่างไรไม่ว่าผู้ใดที่เจอเช่นนี้ก็จนปัญญาทั้งนั้น เงยหน้าขึ้นไปมองทางหัวหน้าเผ่าทันใดนั้นเองก็พบสายตาประหลาดของหัวหน้าเผ่าผู้เป็นพ่อมองมาที่ ตัวของนาง จอยาเอ๋อ เจ้าเป็นสตรีที่สวยที่สุดในชนเผ่า ได้ยินมาว่าบุรุษจงหยวนดีไปหมดทุกอย่างมีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่ดี คือทนต่อการหลอกล่อยั่วยวนของสตรีงามไม่ได้พ่อจะส่งเจ้าไปเจรจาสงบศึกเจ้าไปเกลี้ยกล่อม แม่ทัพใหญ่ จือหยาเก้อแทบจะล้มลงไปที่พื้น ชนเผ่าที่อยู่มาหลายสิบปีต้องพังลงเช่นนี้แล้วหรือ